นี่แกกำลังจะบอกว่าร้านอาหารเล็กข้างทางแบบนี้มันกำลังแย่งธุรกิจในโรงแรมห้าดาวของเราวะ ฮะ
ใช่ครับท่านประธาน แต่ว่าท่านประธานเพิ่งเข้ามาโรงแรมวันแรกอะให้ผม ท่าน
คุณลุงคะ แย่งของคนอื่นทานแบบนี้ไม่ได้นะคะ คือถ้าคุณลุงอยากจะกินเนี่ยเดี๋ยวหนูไปทำให้ใหม่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูทำให้ฟรีเลยค่ะไม่คิดตังค์คุณลุงนั่งก่อนก็ได้ค่ะ พอดีวันนี้ของในร้านหนูหมดแล้วอะค่ะงั้นเอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวหนูพาคุณลุงไปกินข้าวที่โรงแรมห้าดาวใกล้ๆนี้ไปค่ะเดี๋ยวหนูเลี้ยงค่ะ
ท่านประธาน
หยกคะคราวหน้าพี่ขอสีโอโม่เนาะอันนี้เหลืองไปค่ะลูกค้า อ่าสวัสดีค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวเรียนเชิญด้านในก่อนได้เลยนะคะ
ผู้จัดการคะสองคนนั้นดูก็รู้แล้วว่าจนทำไมผู้จัดการถึง
หยุดค่ะนางหยกน้องยังเด็กนะคะพอดีว่าคนรวยสมัยเนี้ยเขาชอบรวยแบบเงียบๆแล้วนี่ก็คือแฟชั่นสมัยนี้ของเขาค่ะมาพี่รับลูกค้าเองเนาะหนูไปค่ะ คุณลูกค้าคะอันนี้เมนูของทางร้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอาสปาเกตตี้คาโบนาร่าหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไก่ย่างคาเวียร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ซาซิมิค่ะ เอาเท่านี้ก่อนค่ะ
รับทราบแล้วค่ะคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
นี่หนูไอ้ร้านร้านหน้าข้างทางของหนูเนี่ยดูมันขายดีนะ
คือร้านหนูเนี่ยเน้นเรื่องอาหารที่มันรสชาติดีแล้วก็ความสะอาดเป็นหลักอะค่ะก็เลยลูกค้าติดใจ
โอ้โหที่แท้มันก็จนจริงๆเหรอวะเนี่ย เซ็นเซอร์ฉันพังตั้งแต่เมื่อไหร่วะ นี่ โทษทีนะคะคุณลูกค้าเมื่อกี้เนี่ยตอนสั่งอาหารไม่ดูราคาเลยใช่ไหมคะ
ทำไมอะคะ
อ๋อพอดีฉันกังวลนะคะร้านเราเนี่ยทำเมนูมาเขียนราคาอาหารไว้เล็กมากกลัวคุณจะไม่ทันสังเกตเห็นนะคะแล้วเกิดตอนเช็คบิลเห็นราคาขึ้นมาฉันกลัวคุณจะชักดาบฉันนะคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันดูราคาเป็นอย่างดีแล้วแล้วก็ ยืนยันว่าสั่งตามนี้ค่ะ
ค่ะ เฮ้ยนี่หยกแกอย่าเพิ่งเก็บอาหารพวกนี้ฉันว่านะฉันจะเอาไปเสิร์ฟให้อีสองคนเมื่อกี้
โอ้ยทำแบบนี้ไม่ดีมั้งคะผู้จัดการ
นี่ มันจะไม่ดียังไงไม่ทราบจ๊ะแกดูสภาพอาหารพวกนี้สิโอ้ยสมบูรณ์ perfect เหมือนไม่ถูกกินมาก่อนเลยอะแล้วเนี่ยฉันแอบได้ยินมานะว่าพวกมันน่ะเป็นแค่พวกขายราดหน้าข้างทางจนๆน่ะเกิดตอนเช็คบิลมันไม่มีเงินจ่ายแล้วเราจะทำยังไง
ผู้จัดการเนี่ยแสนรู้จังเลยนะคะ
แกชมฉันใช่ปะเอาไปไปจัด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 เอาไปเสิร์ฟได้แหละไปอาหารที่คุณสั่งได้แล้วค่
เดี๋ยวนะคะทำไมอาหารมันดูแปลกๆแล้วก็มันดูไม่ค่อยสดใหม่เลยอะค่ะ
ไม่สดเหรอคะ จะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะ อาหารพวกเนี้ยฉันเพิ่งเอามาจากครัวสดๆร้อนๆเลยนะคะ อุ๊ย หรือว่าคุณเนี่ย ทานอาหารข้างทางเยอะเกินไปหรือเปล่า ก็เลยไม่รู้ว่ารสนิยมอาหารหรูๆเนี่ยเขาเป็นยังไง
ทำไมคุณพูดแบบนี้คะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ทำไมมีทิชชู่อยู่ในอาหารด้วยคะ
โอ้โห คุณคะ อันนี้มันแค่กระดาษซับน้ำมันจากครัวเท่านั้นล่ะค่ะ คนอย่างคุณไม่รู้อะไรหรอก
นี่คุณคิดว่าพวกฉันโง่มากเหรอคะ ดูก็รู้ว่าเป็นทิชชู่ที่ใช้แล้วอะ นี่คุณเอาอาหารเหลือจากโต๊ะอื่นมาให้พวกเรากินเหรอคะ
นี่ แค่ฉันเอาอาหารพวกนี้มาเสิร์ฟให้แกกินเนี่ยก็เป็นบุญหัวของแกแล้วนะ
นี่คุณ พวกเราเป็นลูกค้านะคะ คุณมีสิทธิ์มาพูดจาอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
โอ้โห นี่ คนจนๆอย่างแกเนี่ยมีปัญญาสั่งอาหารพวกนี้กินด้วยเหรอคะ นี่แกคิดจริงๆเหรือว่าโรงแรมห้าดาวของเราเนี่ยมันเหมือนร้านอาหารข้างทางของแกที่ใครผ่านไปผ่านมาก็จะมากินได้อะ
นี่คุณ
นี่ พวกแกเนี่ยควรจะขอบคุณฉันด้วยซ้ำนะ ไม่งั้นอีแม่ค้าข้างทางอย่างแกแล้วก็ไอ้แก่จนๆเนี่ยไม่มีปัญญาได้กินอาหารเหลือจากโรงแรมห้าดาวแบบนี้หรอกเนาะ
นี่จะพูดจาดูถูกกันขนาดนี้เนี่ย วันนี้ฉันไม่กินแล้วค่ะ ลุงคะ กลับบ้านกันค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ รบกวนคุณช่วยจ่ายค่าอาหารมื้อนี้ด้วยนะคะ ทั้งหมด สามพันแปดร้อย บาทค่ะ
คุณเอาของเหลือมาเสิร์ฟให้ลูกค้า แล้วยังจะมีหน้าให้ฉันมาจ่ายค่าอาหารอีกเหรอ
เอาก็ในเมื่อคุณเข้ามานั่งสั่งอาหารในร้านแล้วเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายสิคะ เพราะว่าเกิดสำนักงานใหญ่เขามาตรวจสอบบัญชีแล้วมันไม่ตรงเนี่ยใครจะรับผิดชอบล่ะ
คุณนี่ก็แปลกเนาะ กลัวว่าจะโดนตรวจสอบ แต่ดันเอาของเหลือมาเสิร์ฟให้ลูกค้าแบบนี้นะ เอาสิ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าทนายจ้างคุณเขารู้ว่าคุณบริการลูกค้าแย่ๆห่วยแตกแบบเนี้ย เขาจะจัดการคุณยังไง อะไรของคุณเนี่ยฮะ
อุ้ยคุณลูกค้าคะทำไมคุณลูกค้าไม่ระวังเลยล่ะคะ เห็นไหมจานทางร้านแตกหมดแล้วอะแบบเนี้ยคุณต้องจ่ายค่าเสียหายให้เรานะคะ
ฉันจะจ่ายได้ไง ฉันไม่ได้เป็นคนทำซะหน่อย
เอ้าแล้วคุณมีหลักฐานเหรอคะว่าฉันทำอะถ้าไม่มีเนี่ยยังไงวันเนี้ยคุณก็ต้องจ่ายทั้งค่าอาหารแล้วก็ค่าเสียหายพวกนี้ด้วย
ฉันรู้แล้วทำไมธุรกิจร้านอาหารที่นี่ไม่ค่อยดีแล้วก็มีเรื่องร้องเรียนบ่อยๆเพราะมีพฤติการของเธอนี่เอง
นี่ไอ้แก อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
คนอย่างเธอไม่เหมาะที่เป็นผู้จัดการร้านนี้ฉันไล่เธอออก
โอ้โหโอ้โหสภาพแกจะลงลงตายอยู่แล้วคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงมีสิทธิ์มาไล่ฉันออกฮะไอ้เลิศ
ทำไมเขาจะไม่มีสิทธิ์ล่ะครับ
ว้ายคุณแพทริกอุ้ยวันนี้มาคนเดียวเหรอคะแล้วท่านประธานล่ะคะ
ท่านประธานเขามาที่ตั้งนานนะครับ ก็ยืนหัวโลนอยู่นั่นไง
เดี๋ยวนะคะ คุณจะบอกว่าผู้ชายคนนี้คือท่านประธานอะ
ทีนี้ฉันมีสิทธิ์จะไล่เธอออกหรือยัง
ท่านประธานคะที่ฉันทำไปอะ
ไม่ต้องพูดมาก กระติก เอาไปเป็นเอกสารที่ฝ่ายบุคคล
ได้ครับ เชิญครับ
ฉันไม่ไปไม่นะไม่ไปไม่ไป
นี่หนู
ค่ะ
ฉันอยากจะขอซื้อกิจการร้านราดหน้าริมถนนของเธอ ในราคาห้าสิบล้านบาท
ห้าสิบล้าน
ใช่ แต่เธอไม่ต้องห่วงนะว่าจะไม่มีอะไรทำ เพราะว่า ฉันจะให้เธอมาเป็นผู้จัดการร้านที่นี่
ขอบคุณค่ะ